และนี่ก็คือเกมแพ็คของแบบมืออาชีพโดยที่เราจะพาทุกท่านไปเป็นหัวแถวกันในวันนี้นะทุกคนกับเกมแพ็คของที่มีชื่อว่า Ship Inc. ในวันนี้เราก็มีของมากมายหลากหลายชิ้นเลยนะทุกคนดูโอ้โหมุมซ้ายนั่นก็มีมุมขวานั่นก็มีเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห มาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็ขอจัดระเบียบกล่องรีไซเคิลอันนี้ก่อนนะทุกคนกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ใส่ของพวกนี้ทั้งหมดมานะทุกคนเราหยิบมาจากสายพานแต่เราเอาของออกมาหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปย่อยในถังขยะมุมขวาล่างแบบนี้กันนะทุกคน มานี่กล่องที่หนึ่ง นี่กล่องที่สอง นี่กล่องที่สามและก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแพ็คของจริงๆกันแล้วนะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันมีของที่มันสกปรกอยู่นี่มันเป็นเสื้อที่มันเลอะเปรอะเปื้อนโคลนดินโคลนแบบนี้นะทุกคนเราจะหยิบฟองน้ำอันน้อยๆตัวเนี้ยมาทำความสะอาดจุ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 ดนี่เสื้อเราก็ได้ตังค์อีกต่างหากเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จสิ้นเราจะมาไล่ทำความสะอาดให้ครบทุกตัวกันเลยดีกว่านะทุกคน ได้ทีละ6ดอล6ดอลไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน แล้ววันนี้แหละผมจะเป็นหัวแถวให้ทุกคนได้ดูกันมาเลยไอ้เจ้าหมวกใบนี้แหละที่ฉันจะทำความสะอาดแกให้หมดจด หมดเกลี้ยง หมดแล้วใครที่ไม่เคยทำความสะอาดมาก่อนให้มาทำความสะอาดกับผมผมเปิดร้านทำความสะอาดคนเดียวในโลกใบนี้ เมื่อทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วเราจะมาดู list รายการนี้นะตรงนี้นะทุกคนว่าเราจะต้องแพ็คของไปยังบ้าน653เราจะต้องใส่อะไรไปบ้างอันดับแรกเราจะต้องหยิบกล่องที่อยู่บนมุมขวานี่ออกมา1กล่องก่อนนะทุกคนจากนั้นเราจะใส่โฟมเข้าไปในกล่องของเราเพื่อรองรับวัสดุที่เราจะนำใส่เข้ามาอันดับแรกเนี่ยเราจะใส่ถ้วยแก้วเนี่ยมันให้ใส่ถ้วยแก้วเป็นชิ้นแรกนะทุกคนเราจะใส่ถ้วยแก้วเนี่ยและถ้วยแก้วมันเป็นถ้วยที่มันแตกได้ทุกคนเราก็ต้องแรปด้วย bubble ซะหน่อยเราใส่ bubble เข้ามาทีนี้มันก็จะกันแตกได้ระดับหนึ่งนะทุกคนจากนั้นเราก็จะนำถ้วยแก้วเนี่ยเข้าไปใส่กล่องที่เราเตรียมไว้แบบนี้โอ้โหอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเสื้ออนุบาลหมีน้อยของเรานั่นเองเราจะนำเสื้ออนุบาลหมีน้อยเนี่ยใส่เข้ากล่องตามไปเช่นกัน อันที่สามเนี่ยมันก็คือเชิ้ต เชิ้ตคืออะไรทุกคนเชิ้ตคืออะไรตอบผมพร้อมกันครับ3 2 1เชิ้ตก็คือตัวเสื้อเชิ้ตตัวนี้นี่เองจะเป็นสีส้มหรือสีเขียวมันก็เรียกว่าเชิ้ตเหมือนกันนะทุกคนเราจะใส่สีส้มเข้าไปละกันนะเพื่อที่จะเป็นสีอันสดใสส่องสกายงดงามเหมือนอนาคตที่สดใสของเรา ต่อมาเป็น skirt นะทุกคนเราจะใส่ skirt กระโปรงแดงกระโปรงดำก็ได้หมดนะทุกคนเอากระโปรงดำไปแล้วกันเสื้อกับกางเกงเนี่ยมันต้องเฟี้ยวสเมียวเกียวนะทุกคนเอาล่ะเราจะปิดกล่องกัน เมื่อเราแพ็คเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการแปะเทปปิดหน้ากล่องแบบนี้ให้ตรงๆนะทุกคนปึ๊ด เบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องแปะตัว S D sticker นี้ให้ถูกต้องนะทุกคนว่าเราต้องไปส่งที่ไหนแบบนี้ แต่อย่าลืมข้างในมีของแตกนะทุกคนเราก็ต้องแปะสติกเกอร์กันแตกแบบนี้ระวังของแตกแบบนี้ก่อนที่จะนำส่งเข้าสายพานจากนั้นเราก็นำส่งไปเลยเพื่อนปิ้ง กล่องแรกเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรายังเหลืออีก2กล่องตรงนี้ใบแรกของเราเสร็จแล้วเราก็ย่อยสลายย่อยกระดาษสลายหายโตไปแบบนี้นะทุกคนจากนั้นเราก็หยิบลังมาจากทางขวาเหมือนเดิมใส่โฟมเหมือนเดิมโอ้และชิ้นแรกมาดูซิว่ามันให้เอาเราอะไรไปนะนั่นก็คือการถุงเท้าคู่นั่นเอง socks ถุงเท้าคู่เรามีอันเดียวนะทุกคนเราก็ใส่ไปเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยหมวกเบสบอลเนี่ยทั้งหมด2ใบนะทุกคนอันนี้เป็นใบที่1ส่วนอันนี้เป็นใบที่2เรียบร้อยหมวกเบสบอลของเราก็ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยอันที่3เนี่ยก็เป็นชุดอนุบาลหมีน้อยทุกคนเราก็ชุดอนุบาลหมีน้อยเนี่ยใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยตามด้วยเชิ้ตนะทุกคนอย่าอ่านผิดเป็น skirt นะอันนี้มันมี skirt กับเชิ้ตเราก็ต้องใส่เชิ้ตเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็แปะกล่องกันเลยปั๊บนี่คือการแปะเทปที่ไวที่สุดแปะ แปะ นี่เป็นยังไงแล้ว <laughs> เราก็แปะ address ของเราเข้าไปหน่อยเป็น251นะทุกคนเรียบร้อยเราก็นำส่งกัน สบาย แล้วก็มาถึงเวลาที่กล่องสุดท้ายเราจะต้องถูกบรรจุนะทุกคนณเวลานี้ลูกค้าก็รอนานและเมื่อไหร่จะบรรจุสักทีเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามีแค่4ชิ้นสุดท้ายพอดีเลยเราก็แรปแบบรวดเร็วแล้วกันเดี๋ยวกระผมจะขอไปไวๆเลยนะสำหรับกล่องนี้ใส่โฟมใส่ของให้เรียบร้อยใส่ skirt ใส่สเปิร์ตใส่รองเท้าแตะปิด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 พันเทปแบบติดจรวดจากนั้นก็ใส่699หมายเลขบ้านของประชาชนท่านนี้ตามด้วยกันแตกนำเสิร์ฟให้เรียบร้อยไวชิบหายเลยมาทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องนำของไปส่งกันแล้วนะทุกคนเราจะมุ่งหน้าไปที่รถตู้ของเรากันและนี่ก็คือรถบรรทุกส่งสินค้าของเรานั่นเองเราจะมาเปิดคลังรถตู้กันแบบนี้แบบฉับไว เราก็นำของเนี่ยที่แตกๆเนี่ยต้องระวังให้ดีนะทุกคนเดี๋ยวของมันจะแตกได้เราลงมาตู้ มโอ้โห เราขออนุญาตจัดเรียงนิดนึงนะทุกคนโอ้โหเราก็ต้องวางให้ดีให้เนี้ยปิดลังแบบเบาๆนะทุกคนระวังให้ดี <laughs> ปิดลังเสร็จเรียบร้อยเราก็ double click ส่งของกันแล้ววันนี้เราก็ได้ทั้งหมด452 ดอลลาร์นั่นเองทุกคนโอ้โหเรานี่ร่ำรวยร่ำสำเลยไปส่งเลย Thunder Express และก็ถึงช่วงเวลาที่เราได้เดินออกมาเดินเล่นนอกบริษัทแพ็คของกันนะทุกคนเราจะเดินเลี้ยวไปทางขวาดูซิมีอะไรโอ้โหนี่คือร้าน Mr. DIY ทุกคนเราจะเข้าไปดูกันว่า Mr. DIY มีอะไร ป๊าดโอ้โหมีกล่องให้ซื้อมีกล่องให้อัปเกรดด้วยนะทุกคนบล็อกสล็อตอัปเกรดได้เนี่ยของอะไรมากมายเลยโอ้เยอะแยะไปหมดแถมยังมีสติกเกอร์แบบอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยเราก็ขออนุญาตอัปเกรดสติกเกอร์เลยละกันเพราะว่าใช้แค่100 ดอลลาร์โอ้โหมีอัปเกรดขั้น2ด้วยนะทุกคนเราอัปเกรดแค่1ขั้นพอจากนั้นเราก็อัปเกรดตัวสติกเกอร์อันนี้แค่1ขั้นพอนะทุกคนเราอัปเกรดทีละขั้นทีละขั้นดีกว่าและนี่ก็มีสติกเกอร์แบบ Wi-Fi ด้วยนะเรา ซื้อซะหน่อยเผื่อได้ใช้นะสติกเกอร์ Wi-Fi ที่เหลือเราก็ต้องซื้อกล่องหลายๆขนาดหน่อยนะทุกคนเราจะมีของที่ใส่เยอะใส่น้อยเราก็ใส่กล่องขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยขนาดกลางด้วยอีกหน่อยโอเคเราก็ช้อปปิ้งสำหรับร้าน Mr. DIY แค่นี้ก็แล้วกันไม่งั้นหมดตัวแน่เอาละทีนี้เราก็ออกมาจากร้าน Mr. DIY กันแล้วนะทุกคนเราก็ต้องมุ่งหน้าไปทางขวาโอ้โหและนี่ก็คือร้านอะไรครับเนี่ยไหนลองแวะซะหน่อยสิขอกดหน่อยครับเป็น Bubble Game นะทุกคนเราบีบเปาะแปะเปาะแปะโอ้โห ได้5ดอลเสีย20ดอลแต่ได้5ดอลมาเฮ้ยโหนี่กำไรนะทุกคนเราเสีย20แต่เราได้50กับอีก5ดอลโหบีบเปาะแปะเปาะแปะให้หมดเลยได้ไหมประโอ้โห บุฟเฟ่เงินดอลลาร์ สบายแล้วทีนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบบีบเปาะแปะเปาะแปะกระดาษห่อของนะทุกคนเขาเรียกอะไรนะฟองสบู่เปาะแปะเปาะแปะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยผมหาพวกอยู่นะตอนนี้เอาละทีนี้เราจะเลื่อนไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งโอ้โหเราก็เจออะไรเนี่ยธนาคารอย่างนั้นเหรอทุกคนเฮ้ยเราสามารถฝากเงินได้โอ้โหแถมได้ไอ้นี่ต่างหากเขาเรียกว่าอะไรอะดอกเบี้ย 1% โอ้โหเราฝากเลย500ทุกคนเราฝาก500ดอลลาร์เราเป็นคนประหยัดอดออมอยู่แล้วจัดไปฝาก มาเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะทุกคนและนี่คือบ้านของเราซึ่งเราเคาะประตูเข้าบ้านก๊อกก๊อกก๊อกเข้าบ้านที่เรียบร้อยเฮ้ยเราจะมีค่าใช้จ่ายนะทุกคนกลับมาถึงก็เจอค่าเน็ตเลยโอ้โหค่าอินเทอร์เน็ต55ดอลเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย เงินหมดแล้วพี่โอ้โห เอาสู่อีกวันหนึ่งทุกคนเราจะเดินทางไปทำงานกันนะเอาล่ะเริ่มเช้าวันใหม่เริ่มทำงานได้ ขี้เกียจทำงานจริงเลยเว้ยแต่บอกใครไม่ได้ทำไงดี พอเราเกิดมาก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพหาเงินเลี้ยงตัวเองอะเนาะทุกคนเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่หยิบลังออกมาจากสายพานนะทุกคนถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินนะแต่พูดถึงเนี่ยอาชีพแพ็คของก็ยากกว่าที่คิดนะทุกคนเราไม่ได้สบายเลยนะเนี่ยนี่กรีดคัตเตอร์อย่างยากเลยเนี่ยต้องค่อยๆกรีดเดี๋ยวของข้างในจะเสียหายได้นะทุกคนอันดับแรกเราก็หยิบของออกมาจาก กล่องของเราก่อนโอ้โหกางเกงเลอะอีกต่างหากมีกระโปรงมีถุงมือโอ้โหนี่เสื้อฮูดมาใหม่นะทุกคนเราเอาลงถังรีไซเคิลไปเลย นี่ก็คือเสื้อทีเชิ้ตโอ้โหถุงมือเพียบเลยว่ะทุกคนถึงถุงมือแบบถึงใจเลยเอาล่ะเรามาเริ่มทำความสะอาดกันก่อนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเพื่อเก็บเงิน5ดอลปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเก็บเงินอีก6ดอลทำความสะอาดหมดและทีนี้เราก็มาดูซิว่ากล่องบ้านเนี่ย425เนี่ยเอาอะไรบ้างเราเอากล่องใหญ่พิเศษออกมาเลยนะทุกคนใส่โฟมลงมา เมื่อใส่โฟมลงมาแล้วเนี่ยเราก็ใส่ hoodie ลงไปตาม list รายการแล้วก็ตามด้วยหมวกเหลืองจากนั้นมีแว่นขยายนะทุกคนเราห่อแว่นขยายกันแตกนิดนึงจากนั้นก็ใส่ลงไปในกล่องลังใส่ skirt นะทุกคน skirt เติร์ดนะเราก็ใส่ skirt เติร์ดแล้วก็ใส่แก้วผักดองนะทุกคนเราก็ wrap นิดนึงใส่แก้วผักดองลงไป จากนั้นก็ทำการปิดกล่องเสร็จแล้วเราก็แปะเทปให้ตรงๆลูกค้าคนนี้ก็ต้อง VIP หน่อยเพราะของเขาเยอะของเยอะก็ต้องพิเศษนิดนึงใส่หมายเลข425ลงไปจากนั้นใส่กันแตกลงไปแล้วเราก็นำไปเสิร์ฟให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย1กล่อง1บ้านเสร็จสิ้น มาตามด้วยลูกค้าบ้านที่2มีแค่ถุงมือกับทีเชิ้ตนะทุกคนเราจะเอากล่องขนาดกลางที่เราซื้อมาพอแล้วแล้วเราก็ใส่โฟมเข้าไปเช่นเคยเราก็ใส่ทีเชิ้ตเข้ามาเฮ้ยทีเชิ้ตใส่ไม่ได้เหรอใส่ได้ดิเราก็แอบใส่ถุงมือเล็กๆน้อยๆนี่เข้าไปขอหาที่ยัดหน่อยพี่เฮ้ยขอหน่อยนิดนึงเอ้ย ยัดไม่ได้ ลงนิดนึงเฮ้ยได้แล้วทุกคนโอ้โหเราก็ปิดกล่องเลยกว่าจะใส่ได้กล่องเล็กนิดเดียวต้องใส่ให้คุ้มหน่อยทุกคนเราแปะเทปแล้วเราก็แปะที่อยู่เป็นเท่าไหร่นะ857นะทุกคนอันนี้ใส่ไปแล้วเราก็ย่อยออกไปเราก็ส่ง857เลยเราก็ย่อยออกไป จากนั้นเราก็กล่องขนาดกลางมาอีกรอบนึงเราก็ต้องพยายามยัดเข้าไปเราเอาถุงมือยัดเข้าไปก่อนนะตามด้วยกางเกงเรียบร้อยเราปิดกล่องให้ที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดลังเสร็จแล้วก็แปะที่อยู่ตรงนี้เลยเป็น391เรียบร้อยนำส่งให้ลูกค้า ย่อยอันนี้ออกเข้ารถตู้ให้เรียบร้อยเรียกรถปิ๊กปิ๊กมาจากนั้นก็โยนใส่เข้าไปโยนใส่เข้าไปโยนใส่เข้าไปปิดลังแล้วก็นำส่งให้ลูกค้าทุกท่านถึงที่อย่างแน่นอ นทำงานมาอย่างหนักแต่เงินยอดรวมก็ยังน้อยอยู่ดีเงินน้อยขนาดนี้เราก็ทำอะไรมากไม่ได้หรอกจะช้อปปิ้งก็เกรงใจอึดอัดรู้สึกไม่อยากใช้เงินเพราะฉะนั้นเราก็รีบพุ่งตัวกลับบ้านดีกว่าเผื่อจะเจอค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดไม่อยากจะเปิดดูเลยเราจะเสียค่าอะไรกันแน่โอ้โห คราวที่แล้วเสียค่าไฟเปิดมาวันนี้เสียค่าน้ำ น้ำก็ต้องกินไฟก็ต้องใช้ ชีวิตลำบากนะทุกคนเราอย่าลืมบริหารจัดการเงินให้ดีกันด้วยล่ะ และนี่ก็คือเช้าวันใหม่ที่สดใสเราจะรีบขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถไปทำงานกันอีกเช่นเคยนะทุกคนเฮ้ยเลยป้ายพี่เลยโอ้ยที่ทำงานออฟฟิศเราอยู่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าทำงานสายเอานะทุกคนอันดับแรกโอ้โหเดี๋ยวลูกค้าท่านแรกนี่สั่งของเยอะน่าดูเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มจะแกะกล่อง2กล่องนี้นะทุกคนอย่างฉับไวเปิดมาเจอเน็กไทของใหม่แว่นขยายถุงเท้าตามด้วยเกลือแล้วก็แก้ว2ใบนะทุกคนหลังแรกก็ทิ้งไปเอาหมวกเหลืองออกมาเอาแก้วออกมาเอาแว่นขยายออกมาเอาหมวกออกมาเอาน้ำออกมาตามด้วยขวดเกลือโอ้โหตอนนี้ของกระจัดกระจายไปหมดและทำความสะอาดหมวกก่อนเพื่อเอาเงินเล็กน้อยทำความสะอาดถุงเท้าต่อเพื่อเอาเงินอีกเล็กน้อยเราก็ทำความสะอาดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหยิบลังใหญ่ออกมาหยิบโฟมเข้าไปจากนั้นเอาแว่นขยายเนี่ยมาแรปด้วยโฟม1อันเอาแว่นขยายใส่กล่องแล้วเราก็หาตัวพลาสติกขวดน้ำใส่ลงไปตามด้วยหมวก baseball cap อีก1อันแล้วก็หมวกเหลืองวิศวกรอีก1อันและตามด้วยขวดเกลือ shaker อีก1อันนะทุกคนเราก็ใส่ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดกล่องจากนั้นแปะเทปปรึ๊ดแปะที่อยู่หน่อย644ทุกคนเรียบร้อยกันแตกอีก1อันแล้วก็นำส่งเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกล่องแรกมาดูกล่องที่2กันดีกว่าใช้กล่องขนาดใหญ่ได้ไหมใหญ่แล้วเราก็ใส่โฟมเข้ามาตามด้วยเน็กไทและตามด้วยขวดเกลือแต่เราต้อง wrap ก่อนให้เรียบร้อยเมื่อ wrap เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแว่นขยายต่อมาเลยแล้วเราก็ wrap แว่นขยายให้เรียบร้อยเราก็ใส่แว่นขยายเข้าไปตามด้วยแก้วนะทุกคนแก้วนี่ก็คืออย่างสุดท้ายเลยเราก็ปิดกล่องเมื่อปิดกล่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เทปเหมือนเดิมเฮ้ยนี่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะเนี่ยทำงาน3วัน4วันแบบมืออาชีพและได้ประสบการณ์มาเต็มๆเลยใส่กันแตกเข้ามาแล้วก็นำส่งมันที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือกล่องสุดท้ายในวันนี้โอ้โหของ2ชิ้นเท่านั้นเองเราเอากล่องขนาดกลางมาใส่ได้ไหมเนี่ยเราใส่แค่ถุงเท้ากับชุดนอนแค่นั้นเองจัดไปเดี๋ยวเราใส่ถุงเท้าก่อนแล้วก็ตามด้วยชุดนอนดูดีว่าใส่ได้ไหมพี่ขยับถุงเท้าเข้าไปชิดมุมหน่อยครับขออนุญาตขับขยับถุงเท้าให้ชิดมุมเราก็ใส่โฟมมาทีหลังปรุดแบบนี้แล้วก็ปิดกล่องจากนั้นพันเทปเราก็ปิดเลยเป็น5 2 1เรียบร้อยนำส่งให้ลูกค้าจบวันจบงานในวันนี้แบบฉับไวอีกเช่นเคยเย้ เรามาด้วยรถบรรทุกจากนั้นเปิดรถบรรทุกใส่กล่องเข้ามาแบบเรียงตับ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 ปิดกล่องตามด้วยปิดเปิดวันได้319 ดอลลาร์ในวันนี้ เย้ในเมื่อเราเป็นคนใช้เงินอย่างประหยัดขออนุญาตฝากเงินอีก500 ดอลลาร์นะทุกคนเราไม่ใช้เงินเยอะหรอกในชีวิตเนี้ยเราฝากไปเลย เราต้องรวยมีเงินล้านให้ได้นะทุกคนเมื่อฝากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับบ้านจบวันกันนะทุกคนค่าอาหารสัตว์เฮ้ยนี่เราเลี้ยงสัตว์ด้วยเนี่ยไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยอาหารแมวหรือยังไงโอ้ย เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเกมแพ็คของ Ship Inc เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนการแพ็คของเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับยากกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะโอ้ยท่านใดที่ชื่นชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ผม MeesombutGamer ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ